ครับหลังจากที่เราได้ไข่มดแดงมาจากแหล่งธรรมชาติแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาแปรรูปเป็น อาหารนะครับ ลองวันนี้จะ ไม่รู้จะทำอะไรเราถามแม่บ้านวันนี้ทำอะไรนะ
เมนูหมกไข่มดแดง
เมนูหมกไข่มดแดงนะครับ
ใส่ข้าวเบือ ใส่ข้าวเหนียวแช่มาตำ
อันนี้คืออะไรนี่คือ ข้าวเบือที่ ตำมาแล้วใช่ไหม
ข้าวเหนียวแช่น้ำแล้วเอามาตำเป็นข้าวเบือ
แล้วก็ มาผสมกับพริกใช่ไหม
ใส่พริกใส่ตะไคร้ใส่ต้นหอมใส่หัวหอม
แล้วก็นี้นี่คือการปรุงนะครับ ใส่ผงชูรส
ใส่เกลือหน่อยนึงใส่ปลาร้าหน่อยนึง
วัตถุคือมีไข่มดแดง แล้วก็พวกตะข่า ตะไคร้ พริก
หอมแดง
หอมแดงนะครับ
อันนี้คือเกลือ ทำกับข้าวเราต้องใส่เกลือด้วยนะคะเพราะว่าเกลือเนี่ยมัน มีสาร ไอโอดีน ใส่ปลาร้านิดนึง
อันนี้คือการปรุงนะครับ เมนู ไข่มดแดงนะครับ คนให้เข้ากัน ก็ใช้ เตาแก๊สนะครับ มาดูก่อนแป๊บนึง ครับ พอนึ่งได้มาพอประมาณนะครับเราจะเปิดดูนะครับ นี่อันนี้ก็ สุกเรียบร้อยนะครับ เนี่ยครับเรียบร้อยหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับผม
ไม่ได้ใส่ไข่
ไม่ได้ใส่ไข่ อันนี้ก็เป็นกับข้าว เรียบร้อยนะครับ ครับหลังดู คลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อไปนะครับ